ราคาทองคำในช่วงเช้าวันนี้จะเป็นอย่างไร เดี๋ยวในคลิปวิดีโอนี้ผมเล่าให้นักลงทุนฟังนะครับ รายการต่อไปนี้เป็นเพียงการนำเสนอในเรื่องของข้อมูลข่าวสาร ไม่ได้มีเจตนาในการชี้นำชักชวน หรือว่ารับระดมทุนแต่อย่างใด เพราะฉะนั้นการเลือกใช้บริการโบรกเกอร์ใดๆนะครับนักลงทุนที่เป็นสปอนเซอร์ให้กับเราอยู่เนี่ยนักลงทุนจะต้องทำการศึกษาในเรื่องของรายละเอียดความเสี่ยงทุกครั้งให้ดีก่อนทำการลงทุนนะครับ สนับสนุนโดย Forex for You ครับแนะนำเพื่อน1คนรับ 50 เหรียญแนะนำเพื่อน 10 คนรับ 500 เหรียญและยิ่งไปกว่านั้น ตอนนี้เขาจะมีโปรโมชั่นตัวใหม่ล่าสุด Aim for the Prize นะครับนักลงทุนใครสนใจเข้าไปดูรายละเอียดได้ที่หน้าเว็บไซต์เลยนะครับรวมถึงโปรบินไปต่างประเทศด้วยนะ XM ครับเปิดบัญชีวันนี้รับนัดฟรีทันทีครับ30 US ดอลลาร์โดยที่ยังไม่ต้องฝากเงินนะครับนักลงทุนครับก็เป็นโปรโมชั่น Welcome Bonus ต้อนรับลูกค้าใหม่ Eightcap ครับนักลงทุนครับผู้นำเทคโนโลยีด้านการเทรดให้บริการมากกว่า 150 ประเทศ ระบบเสถียรค่า spread ที่ดีที่สุดผ่านการรับรองนะครับ คนไทยพร้อม support นักลงทุนนะครับ แล้วก็ตอนนี้เทรดบน TradingView ได้ด้วยนะครับ ผมมีทั้ง MT4 MT5 ให้เลือกสรร cTrader ก็มีเช่นเดียวกันครับนักลงทุนฝากเอาไว้นะ และนี่เลยครับนักลงทุนครับใครสนใจนะครับอยากจะเข้าห้องซิกทองคำน้ำมันของกระผมนะตอนนี้เรามีให้บริการแล้วนะครับนักลงทุนครับผมก็สามารถแอดไลน์ ID มาได้นะครับ JJ Go Signal ดัชนีเฉลี่ยอุตสาหกรรมดาวโจนส์ปรับตัวปิดลบ 0.69% S&P 500 ปรับตัวปิดลบ 1.12% NASDAQ นะครับปรับตัวปิดลบมากที่สุดเลย 1.26% โดยในส่วนของดัชนีดาวโจนส์ตลาดหุ้นนิวยอร์กปิดร่วงลงในวันอังคาร โดยตลาดถูกกดดันจากความกังวลว่าสหรัฐอเมริกานั้นอาจผิดนัดชำระหนี้หากว่าทำเนียบขาวและก็สภาคองเกรสไม่สามารถบรรลุข้อตกลงขยายเพดานหนี้ขณะที่นักลงทุนก็จับตารายงานการประชุมประจำเดือนพฤษภาคมของธนาคารกลางสหรัฐ และก็ดัชนีราคาการใช้จ่ายเพื่อการบริโภคส่วนบุคคลหรือว่า PCE ของสหรัฐในสัปดาห์นี้ เพื่อหาสัญญาณบ่งชี้ทิศทางของอัตราดอกเบี้ย การเจรจาปรับเพิ่มเพดานหนี้รอบใหม่ระหว่างประธานาธิบดีโจไบเดนผู้นำสหรัฐและนายเควินแมคคาร์ธีประธานสภาผู้แทนราษฎรสหรัฐได้เสร็จสิ้นลงแล้วเมื่อวานนี้นะครับโดยที่ทั้งสองฝ่ายนั้นก็ยังไม่สามารถบรรลุข้อตกลงกันได้ขณะที่นายแมคคาร์ธีกล่าวว่าเขาจะไปเจรจากับประธานาธิบดีไบเดนแบบวันต่อวันจนกว่าจะสามารถบรรลุข้อตกลงดังกล่าวได้ นายแมทธิวมิสกินนะครับนักวิเคราะห์จากบริษัทจอห์นแฮนค็อก Investment Management กล่าวว่าตลาดหุ้นสหรัฐเนี่ยมีแนวโน้มที่จะเผชิญกับความผันผวนอย่างหนักก่อนที่จะถึงกำหนดเส้นตายการผิดนัดชำระหนี้ในวันที่ 1 มิถุนายนหรือว่า X-Date ซึ่งเป็นวันที่รัฐบาลกลางสหรัฐจะไม่สามารถชำระหนี้ได้ตามพันธกรณีกฎหมาย ขณะที่นักวิเคราะห์จาก UBS Global Wealth Management คาดการณ์ว่าดัชนี S&P 500 นะครับจะร่วงลงกว่า 10% เลยหากทำเนียบขาวและสภาคองเกรสไม่สามารถบรรลุข้อตกลงการเพิ่มเพดานหนี้ได้ก่อน X-Date ครับอย่างไรก็ตามครับตลาดก็ได้รับแรงหนุนระหว่างวันหลังจากที่ S&P Global รายงานว่าดัชนีผู้จัดการฝ่ายจัดซื้อหรือว่า PMI รวมทั้งภาคการผลิตนะครับนักลงทุนครับผม พุ่งขึ้นสู่ระดับ 54.5 ในเดือนพฤษภาคม ซึ่งเป็นระดับที่สูงสุดในรอบ 13 เดือนจากระดับ 53.4 ในเดือนเมษายน โดยขณะที่ดัชนี PMI นะครับเวลาที่ยืนอยู่เหนือ 50 เนี่ยก็จะเป็นการบ่งชี้นะครับว่าภาคธุรกิจของสหรัฐนั้นมีการขยายตัวอย่างต่อเนื่องครับ ตัวนี้เป็นอีกหนึ่งสาเหตุนะครับที่ทำให้ราคาทองคำของเราในช่วงเช้านี้ แล้วก็คืนที่ผ่านมานั้น สามารถที่จะปิดตัวเข้าสู่แดนบวกกันไปได้นะครับด้วยความกังวลเกี่ยวกับการเจรจาเพดานหนี้ที่ยังไม่ชัดเจนครับส่วนราคาน้ำมันดิบนั้นก็ปรับตัวเข้าสู่แดนบวกเช่นเดียวกัน 86 เซนต์รับ demand น้ำมันเบนซินพุ่งครับ ตลาดได้รับแรงหนุนนะครับจากการที่สถาบันปิโตรเลียมอเมริกาหรือว่า API ซึ่งเปิดเผยเมื่อวานนี้ว่าสต็อกน้ำมันดิบของสหรัฐนั้นลดลง 6.799 ล้านบาร์เรล และก็สต็อกน้ำมันเบนซินลดลง 6.398 ล้านบาร์เรลในรอบสัปดาห์ที่สิ้นสุดณวันที่ 19 พฤษภาคม โดยข้อมูลดังกล่าวนั้นสะท้อนให้เห็นเลยว่าความต้องการการใช้น้ำมันเบนซินในสหรัฐนั้นปรับตัวสูงขึ้น และก็เป็นปัจจัยที่หนุนให้กับน้ำมันเบนซินพุ่งขึ้น 2% ครับนี่เป็นข่าวที่เราได้นำมารายงานให้กับคุณผู้ชมทั้งหมดแล้วนะครับนักลงทุนครับ สวัสดีครับ